ก็วิ่งมาทั้งฉาก1,020จัดไปให้ปรับ bet ขึ้นทีเดียว <laughs> ได้นะ big win เนี่ย ไม่พอ mega win ด้วยเอา ไป <laughs> ไปสุดอะไรวะเดี๋ยวยังงงเลย <laughs> ปรับ bet ขึ้นทีเดียวมันเข้าเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับโรมา X นะครับวันนี้ก็ วันอังคารแล้วนะเมื่อวานจัดอาแปะไปไวๆ <laughs> ทุนต่ำๆก็ยังลงได้นะสำหรับอาแปะกับวันจันทร์เนี่ยพี่เป็ดก็ไม่ค่อยพลาดเลยวันนี้มาดูโรมา X ซิว่าเป็นยังไงนะเข้าเกมกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไหนดูซิ ไม่ได้เล่นหลายวันแล้ว2 วันแล้วมั้ง นะวันเสาร์ไปเล่นในโทรศัพท์อยู่แวบหนึ่งก็ ไปมาก็เท่าทุน <laughs> เสมอตัวอ้าวทุน111ครับเดิมพัน วายครูก่อนไหมเอา bet หมุนเล่นไปก่อนนะ เอา15ดีกว่าเว้ยมันไม่สวยเว้ย จัดไป <laughs> ค่อยๆหมุนนะเลขเก้ารู้สึกไม่เคยไปหมุนแล้วมันไม่ค่อย work มันหมุนเหนื่อยเปล่าๆนะฮะเริ่ม15ว่ะค่อยๆปั่นไปถ้าเกิดมันไม่ลง ติดกันสัก 2-3 ครั้งเนี่ยบางทีพี่เป็ดปรับขึ้นเลยนะสำหรับโรมาเอ็กนี่เล่นตั้งนานแล้วเลเวลไม่เกินไม่ขึ้นถึงเลเวล3สักทีเว้ยไปไหนมาไหนเลย <laughs> จัดไปก็เบาๆอยู่วันอังคารฮะอากาศร้อนมากเลย30เลย ทำเวลานิดนึง ก็วิ่งมาทั้งฉาก1,020จัดไปให้ปรับ bet ขึ้นทีเดียว <laughs> ได้นะ big win เนี่ย ไม่พอ mega win ด้วยเอา ไป <laughs> ไปสุดอะไรวะเดี๋ยวยังงงเลย <laughs> ปรับ bet ขึ้นทีเดียวมันเข้าเลยนะฮะปกตินี่ก็ต้องประมาณ3 นาที5 นาทีถึงจะเห็นผล <laughs> วายครู15เอาโอเคได้อย่างนี้จริงๆนะไม่ต้องไปรอ <laughs> นะหมุนเล่นไงเอามัน 2,000 ถ้วน 2,500 ไปเลยไหมนะไหนๆมันก็เร็วเกินไปนะเอากำไรนี่แหละมาหมุนต่อตามสไตล์ครับพี่เป็ดหาเลขสวยๆแต่ถ้ามันไม่ work เหลือ 1,500 ก็จบเหมือนกันเพราะว่ามันเร็ว <laughs> ถึงจะได้ปานสิงโต เมื่อวานได้ปานสิงโตอยู่นะเป็นครั้งที่2แต่ไปเล่นในโทรศัพท์แล้วฟันไม่โดนสูตรพี่เป็ดเองเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเจอแดนหน้าสิงโตลง bet สูงด้วยไม่ได้อะไรเลยนะเล่นไปเล่นมาหมดเท่าทุนเติมอีกรอบนึงในโทรศัพท์นี่แหละ สรุปเข้าตัวเข้าตัวเอาโอเคถ้าได้อย่างนี้นะไม่ต้องรอ รอไปก็เท่านั้นนะเพื่อนๆจะรู้เลยนอกจากว่าอารมณ์ดีว่างๆจริงๆกดปั่นต่อเลยพี่เป็ดหา landing ครับชัวเดียวจบเลย โอ้ยไม่มี combo เลยได้อีกมีเลข6ไหมมีเฮ้ยมีเลข6อยู่จัดไปครับโอ้2ถ้วน หยุด นะ อย่างนี้ออกเกมเลยไม่ต้องหมุนต่อออกแบบด่วนๆคือไม่ต้องไปเล่นนานมากครับหลายเพื่อนๆหลายคนเนี่ยปั่นจนมันหายไปหมดได้กำไรมาแล้วแบบคิดว่ามันจะได้อีกนะแต่เล่นกับพี่เป็ดเน้นอย่างนี้เลยเน้นชนะนะไม่ต้องไปรอมันมากก็ได้อ้าวโอเคใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับโรมา X กับค่ายจิลลี่เนี่ยฮะพี่เป็ดมาปั่นเรื่อยเลยหลังๆจะเห็นเลยว่าสลับเล่นกับอาแปะจนบางคนเบื่อไปเลยนะไม่เป็นไรจัดไปครับเจอกันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ bye bye โชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ